สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง One Piece Profile ซึ่งโปรไฟล์ของตัวละครในวันนี้นะจะเป็นโปรไฟล์ของตัวละครที่ มีฉายาว่าเจ้าแห่งการซุ่มยิงนะ นั่นก็คือโซเงคิงหรือ god อุซปของเรานั่นเอง และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของอุซปนะไม่ว่าจะเป็นฝีมือฮาคิ พลังและทักษะต่างๆของเขานะว่ามีอะไรกันบ้าง เอาละงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยอุซปนะฮะก็มีชื่อเสียงอย่างที่ทุกคนได้รู้กันก็คือขึ้นชื่อเรื่องการโกหก โดยอุซปนั้นเป็นลูกชายของยาซบหนึ่งในลูกเรือของแชงคูดโดยอุซปนั้นใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักรบแห่งท้องทะเลที่ ห้าวหาญ และต้องการที่จะไปเกาะเอเรบาบูสักครั้ง โดยอาวุธประจำตัวของเขาจะเป็นหนังสติ๊กที่สามารถใช้ยิงศัตรูได้อย่างแม่นยำ ในระหว่างช่วง 2 ปี time skip ของอุซปนั้น อุซปได้เรียนรู้การเอาตัวรอดจากหมู่เกาะโบอิน ที่มีแมลงยักษ์และพืชกินเนื้อหลายชนิดอาศัยอยู่ โดยพืชพันธุ์บนเกาะนั้นมีการปรับตัวที่แตกต่างจากพืชทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการวางกับดักหลอกล่อให้สิ่งมีชีวิตต่างๆเข้ามาหลงกล หรือแม้กระทั่งการเจริญเติบโตที่เร็วเหลือเชื่อเพื่อการโจมตีเหยื่อ แม้แต่หมู่เกาะที่เขาอาศัยอยู่นั้นก็เป็นพืชกินเนื้อขนาดยักษ์ที่มีความอุดมสมบูรณ์หลอกล่อเหยื่อเข้ามา ยิ่งเดินเข้าไปใจกลางเกาะมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น แต่ก็จะยิ่งใกล้ปากของ พืชกินเนื้อที่มีรูปร่างเป็นเกาะเช่นกัน โดยการเดินทางออกจากเกาะโบอินนั้น ยิ่งเดินใกล้ทางออกเท่าไหร่ก็จะยิ่งเจอกับสัตว์ที่แข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น โดยอุซปนั้นเรียนรู้เรื่อง การใช้ป๊อปกรีนนะและได้นำป๊อปกรีนนั้นกลับมาปลูกบนเรือซันนี่ โดยใบประกาศจับของอุซปนะฮะเริ่มต้นที่ ใบประกาศจับที่เป็นชื่อของโซเงคิง มีค่าหัว 30 ล้านเบลี ต่อมาหลัง 2 ปี time skip นะฮะก็ได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดโดยเป็นใบประกาศจับของ god อุซปมีค่าหัวถึง 200 ล้านเบลี โดยก่อนที่อุซปนั้นจะมาถึงค่าหัว 200 ล้านเบลีได้นี่ก็ผ่านเรื่องราวมาหลายอย่างนะยากลำบากมากมาย ซึ่งก็เริ่มต้นจากการที่พบกันครั้งแรกกับพวกลูฟี่นะ และต่อสู้เพื่อช่วยคายะและหมู่บ้าน และร่วมกันกับชอปเปอร์ในการต่อสู้ที่อาราบัตตาแม้กระทั่งการต่อสู้กับลูฟี่ ถึงแม้จะไม่มีทางชนะก็ตาม และเริ่มต้นการมีค่าหัวโดยที่ใส่หน้ากากทรงเยคิงและยิงธงรัฐบาลโลก และยังเป็นคนเดียวอีกที่สามารถต่อกรกับเพโลนาได้ และหลัง 2 ปี time skip เขายัง มีรูปร่างที่เปลี่ยนไป เทคนิคการต่อสู้ที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นฝีมือการยิงระยะไกลที่ยอดเยี่ยม โดยการยิงทหารเรือและสแปนดัมจากยอดตึก ที่อยู่ไกลและสูงเกินกว่าระยะหวังผลของปืนทหารเรือจะยิงถึง แต่อุซปนั้นกลับยิงกระสุนของเขาข้ามไปได้ และต่อมาที่เดโรซา อุซปนั้นอาศัยพลังของวิโอลาในการบอกรายละเอียดของปราสาทเพื่อยิงกระสุนป๊อปกรีนของเขาโดยคาดคะเนในเรื่องระยะทาง และวิธีการแตกตัวของกระสุนได้อย่างแม่นยำในตอนนี้ก็ได้ปลุกฮาคิสังเกตของเขาขึ้นมา และอุซปนั้นยังมีไหวพริบในการล่อลวงศัตรูและวางกับดัก โดยอุซปนั้นจะชอบพูดจาหลอกล่อศัตรูและให้ไขว้เขวเสียสมาธิ และยังชอบหลอกลวงศัตรูโดยการวางกับดัก อาทิเช่น ใช้ซอสมะเขือเทศนะตบตาว่าตัวเองบาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งตอนสู้กับเพโลน่านะ เขาจงใจที่ใช้กระสุนยิงเพื่อ ให้เพโลน่านั้นอยู่ในจุดที่เขาต้องการ หรือแม้แต่การต่อสู้หลายๆครั้งนะเขาสามารถวางกับดักต่อเนื่องเพื่อให้ศัตรูอยู่ในจุดที่เขาต้องการได้ ต่อมาสมรรถภาพร่างกายของอุซป อาจารย์โอดานั้นเคยให้สัมภาษณ์ในงานครบรอบ10 ปีของวันพีชว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาในกลุ่มก็ตามนะ อุซปนั้นจะถูกวางให้เป็นบุคคลที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มเสมอ เพื่อไม่ให้เรื่องวันพีชได้เสียสมดุล เนื่องจากอุซปนั้นมีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับคนธรรมดามากที่สุดในกลุ่ม โดยความแข็งแกร่งของเขาที่ได้แสดงให้เห็นกันแล้วก็คือ วิ่งได้เร็วกว่าแปซิฟิต้านะในขณะที่กำลังแบกโซโลไปด้วย สามารถลอยตัวอยู่ในน้ำได้โดยแบกลูฟี่กับโรบินไปด้วยในตอนของพังฮาศาสตร์ ความคล่องแคล่วและการตอบสนองของเขาสู้แบบหลบหลีกและวิ่งกระโดดแล้วหันตัวกลับมายิงได้ตลอดเวลา สามารถยิงกระสุนจากหนังสติ๊กได้สูงสุด 6 นัดซ้อนในเวลาเดียวกัน เปิดเผยในเล่มที่ 47 ตอนที่ 457 และอุซปนั้นเป็นคนที่มีสายตาไวและมองได้ไกล ซึ่งเขาเป็นคนแรกนะที่เห็นโมเรียในท้องของออสและเป็นคนเดียวที่มองเห็นโมเน่ตอนอยู่ที่พังฮาศาสตร์ ส่วนความอดทนและความอึด เขานั้นเคยถูกมิสเตอร์โฟนะใช้ไม้เบสบอลหนัก4 ตันหวดเข้าที่หน้าแบบเต็มแรง แต่ก็ยังไม่ตาย และเขายังสามารถลุกขึ้นมาสู้ได้ต่อ ถูกพวกแฟรงกี้นะฮะอาจจนคิดว่าอุซปไม่น่าจะลุกไหว แต่เขาสามารถลุกมาหาแฟรงกี้ที่แฟรงกี้เฮาส์เพื่อจะเอาเงินคืนได้ และหลังจากที่โดนแฟรงกี้ทำร้ายเมื่อตอนกลางวันนะ แต่ตอนกลางคืนเขาก็ได้ ถูกพวก CP9 นะและพวกโรบินทำร้าย แต่ก็ยังสามารถร่วมเดินทางไปที่ NES Lobby ได้ และยังมีอีกหลายตอนที่ทำให้เราอึ้งกับความอึดของเขา และอุซปนั้นอย่างที่พูดไปนะยังมีฮาคิสังเกต โดยการรับรู้ออร่าของผู้คนที่อยู่ในจุดอับสายตาในระยะไกลนะฮะเปิดเผยในตอนที่เดโรซา และมีความสามารถในการใช้อาวุธได้หลายแบบ อาทิเช่นปืนใหญ่ที่เรือแมรี่นะฮะ และปืนใหญ่กาออนของเรือเทาซันซันนี่ และค้อนประดิษฐ์ประจำตัวของเขา และยังมีพลังของไดอัลที่ได้มาจากเกาะทองฟ้าอีกด้วย และมีคาบุโตะหนังสติ๊กที่ใส่ไดอัลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แบ็คคาบุโตะหนังสติ๊กที่ได้ดัดแปลงมาจาก ป๊อปกรีน และป๊อปกรีนนะฮะอาวุธหลังจาก2 ปี time skip ซึ่งเป็นกระสุนที่เป็นพืชพันธุ์ต่างๆและใช้กำจัดศัตรูได้ ส่วนทักษะการประดิษฐ์ของอุซปนั้นสามารถดัดแปลงอาวุธของตัวเองและอุปกรณ์ต่างๆได้เช่นคาบุโตะนะฮะที่ใส่ไดออลเข้าไปและแบ็คคาบุโตะที่ใส่ป๊อปกรีน และยังเป็นคนที่ดัดแปลงและประดิษฐ์กระบองคุริมะให้นามิอีกด้วย และความสามารถด้านอื่นๆนะฮะอย่างเช่น ศิลปิน โดยอุซปนั้นเป็นคนวาดสัญลักษณ์ประจำกลุ่มหมวกฟาง ช่างซ่อมนะฮะ ในตอนที่ยังไม่ได้แฟรงกี้มาเป็นช่างซ่อมเรือก็เป็นคนซ่อมแซมเรือ Going Merry และยังเป็นคนสวนนะในการปลูกพวกป๊อปกรีนบนดาดฟ้าเรืออีกด้วย โดยอุปกรณ์สำคัญของอุซปน่าจะมีแว่นของเขานะในการสวมเพื่อช่วยในการมองระยะไกล ก็จะมี 3 รูปแบบนะ โดยในการ์ตูนก็จะเห็นได้ว่าจะมีรูปแบบแรกที่เปิดตัวของเขานะ และรูปแบบที่ 2 ก็คือ แว่นที่ติดอยู่กับหน้ากากทรงยาคิง และแบบที่ 3 ก็คือแว่นที่เขาใส่อยู่ในปัจจุบันหรือหลัง 2 ปี time skip นั่นเอง ซึ่งอาวุธของอุซปนะก็จะมีคาบุโตะนะฮะซึ่งเป็นหนังสติ๊กขนาดใหญ่ที่เสริม dial เข้าไป ในส่วนของที่บรรจุกระสุน โดยมีแกนค้ำ5อัน และมี base dial นะช่วยในการทำให้กระสุนนั้นหมุน และสามารถยิงได้เร็วและแรงขึ้น และสามารถเปลี่ยน dial เป็นไฟเป็นแสง และเป็น Impact Dial ได้ เพื่อประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ต่อมาแบ็คคาบุโตะดัดแปลงโดยการนำป๊อปกรีนนะเป็นหญ้าบาคุนมีขนาดเล็กและสั้นกว่าคาบุโตะ เมื่อให้น้ำจะเจริญเติบโตและสามารถขยายตัวได้ ทำให้สามารถบรรจุกระสุนที่มีขนาดใหญ่ได้มากขึ้น และสามารถยิงได้แรงขึ้น ต่อมาปัจจัยหลักของ 2 ปี 3 สคริปที่เขาไปฝึกมานะก็คือป๊อปกรีน ซึ่งป๊อปกรีนนั้นเป็นเมล็ดพันธุ์พืชในหมู่เกาะโบอิน ที่สามารถเติบโตได้เต็มที่ในเวลาชั่วพริบตา โดยพืชแต่ละชนิดนั้นก็จะมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันอย่างเช่นเดวิลนะฮะเป็นพืชที่กินแมลงขนาดยักษ์ โดยจะใช้รูปร่างที่เหมือนกับปากนะจู่โจมเหยื่อ นอกจากนั้นพวกมันยังสามารถใช้เถาวัลย์ที่อยู่รอบข้างนะ รัดตัวเหยื่อได้ด้วย ต่อมาปากัสโซ เป็นพืชทะเลชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่และแข็งแรงพอที่จะหยุดกลุ่มก้อนหินที่กำลังจะหล่นลงมาจมเรือทอซันซันนี่ได้ในเล่มที่ 62 ตอนที่ 607 ลาฟอนเซียนะฮะเป็นพืชขนาดยักษ์ที่ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง หอกไผ่ เป็นป๊อปกรีนต้นไผ่นะที่มีปลายแหลมคม สามารถทิ่มแทงศัตรูได้ และยาระเบิดหัวกะโหลก เป็นป๊อปกรีนที่จะระเบิดออกเมื่อมีการกระทบกับสิ่งรอบข้าง เมื่อระเบิดนะจะปล่อยกลุ่มควันออกมาสีแดง รูปร่างคล้ายหัวกะโหลกออกมา Human Deck พืชที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ชนิดนี้จะพุ่งเข้าเกาะเหยื่อที่พุ่งข้ามผ่านมัน เทมโปเรีย พืชชนิดนี้นะฮะจะดันศัตรูที่เข้ามาใกล้ให้กระเด็นขึ้นไปในอากาศ สามารถใช้ combo กับป๊อปกรีนอันอื่นได้นะฮะ และต่อมา Impact Wolf เป็นหญ้าที่เจริญเติบโตได้มีรูปร่างคล้ายกับหมาป่า โดยส่วนที่อยู่ที่ปลายจมูกของหมาป่านั้นสามารถปล่อยคลื่นอัดกระแทกที่รุนแรง และมีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 3 เมตรออกมาได้ โบตี้บานาน่า เป็นกล้วยที่มีรูปร่างคล้ายเรือนะ น่าจะเรียกว่าเรือที่มีรูปร่างคล้ายกล้วยมากกว่า หญ้าพัดอุชิวะ ซึ่งเป็นต้นหญ้าที่มีรูปร่างเหมือนพัด อุชิวะ ใครนึกไม่ออกก็นึกถึงตาตระกูลอุจิวะของ ซาสึเกะก็ได้ฮะ ซึ่งทั้งเรือกล้วยและพัดนี้นะโผล่มาพร้อมๆกัน หญ้าบาคุนเป็นหญ้าที่เขมือบทุกอย่างนะ จะทำให้ ปากมีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งพืชชนิดนี้ใส่กับแบคคาบุโตะนั่นเองพาตานะชูริเคน เป็นป๊อปกรีนที่มีรูปร่างคล้ายกับดากอจาชูริเคน และแบ็กเวิร์ม เป็นกระสุนป๊อปกรีนนะที่มีการแตกตัวถึง2ครั้ง โดยการแตกตัวครั้งแรกนะ อุซปใช้ gunpowder ในการช่วยให้กระสุนนะฮะดีดตัวออกไปสูงขึ้น ต่อมาอีก2วิกระสุน ภายนอกจะแตกตัวอีกครั้ง และส่งให้กระสุนเคลื่อนที่ออกไปในแนวนอน ซึ่งกระสุนนี้นะใช้ในตอนยิงชูก้าในการยิงกระสุนตกใจใส่ชูก้านะ และต่อไปจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับอุซป ในเรื่องที่ว่าเรื่องโกหกของอุซปเหมือนกับเรื่องราวของเด็กเลี้ยงแกะไม่มีผิด และชื่ออุซปนะมีที่มาจากอุโซถึงแปลว่าโกหก รวมกับคำว่าอีสปนะ โดยจมูกของเขานั้นได้แรงบันดาลใจมาจากพินอคคิโอ และใบประกาศจับเก่าของลูฟี่และโซโลนะฮะ จะมีอุซปติดมาด้วยทางล่างซ้าย โดยลูฟี่นั้นจะมีอุซปนั้นหันหลังอยู่ ส่วนโซโลนั้นเป็นภาพที่อุซปกำลังล้อเลียนคอโคไดในเล่มที่ 22 นะตอนที่ 202 และเรื่องที่คายะ ได้ฟังจากอุซปนะฮะ ก็กลายเป็นเรื่องจริงเมื่ออุซปนั้นมาผจญภัยกับกลุ่มหมวกฟาง อาทิเช่นได้พบกับปลาทองยักษ์ ที่ลิตเติ้ลการ์เด้นได้สู้กับตุ่นยักษ์นะฮะ หรือก็คือมิดเมอรี่คริสต์มาส ที่อาราบาตา ได้พบกับคนแคระก็คือเผ่าทอนทัตต้านะฮะที่กินบิด และถูกเรียกว่ากัปตันอุซปโดยเหล่าผู้คน ที่เป็นของเล่นเรียกยกย่องเขา และแม้ว่าอุซปจะดูเหมือนไม่เคยป่วยมาก่อนนะฮะ แต่ใน SBS เล่มที่ 73 ก็ได้เปิดเผยว่า อุซปนั้นเคยป่วยเพราะกินเห็ดพิษเข้าไป และโดฟลามิงโกนะตั้งค่าหัวของอุซปไม่ถึง 5 ดาว หรือ 500 ล้านเบลี ซึ่งเป็นค่าหัวที่สูงที่สุดในบรรดา ทุกคนนะที่เขาตั้งค่าหัวในกรงนก และเมื่อก่อนนะอุซปเคยจับแมงมุมมาสู้กัน ซึ่งนี่ก็แสดงว่าเขาไม่กลัวแมงมุมทารันทูล่า ในเล่ม 25 ตอนที่ 230 วันเกิดของเขาคือวันที่ 1 เมษายน คือวันโกหกโลกนะฮะวัน April Fool Day อุซปและโรบินนั้นเป็นช่างตัดผมประจำกลุ่มนะ เปิดเผยใน SBS เล่มที่ 70 และตัวอุซปนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากเทนงุนะฮะ ซึ่งมีจมูกยาวคล้ายกับอุซป และภาพในใบประกาศจับหลังจากจบภาคเดโดซ่านะฮะ มาจากเหตุการณ์ที่ ฮัตรูดินนั้นชูอุซปขึ้นนะและมีแสงส่องลงมาพอดี และดูเหมือนว่าอุซปนั้นจะมีบทบาทคล้ายกับเป็นตัวแทนของมองบางโดแลนด์นะฮะ อาทิเช่นอุซปนั้นทำหนังยางให้เป็นที่รู้จักในสกายเปียนะฮะ และมีการสร้างรูปปั้นเพื่อให้เป็นเกียรติแก่อุซป ส่วนเรื่องของโนแลนนั้นทำให้ฟักทองนั้นเป็นที่รู้จักในชนเผ่าแชนเดีย อุซปนั้นถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษแห่งเดรสโรซาส่วนโนแลนนั้นถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษแห่งเผ่าทอนทัตตาที่ก็จะเป็นความคล้ายคลึงกันนะฮะ ซึ่งแม้ว่าหลัง2ปี time skip อุซปก็จะยังดูขี้ขลาดขี้ขลาดเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าเวลา คับขันจริงๆเขาก็ยังหันมาสู้และสู้ได้ดีซะด้วย ซึ่งแม้ว่าตัวละครนี้จะไม่ใช่แนวหน้าด้านการต่อสู้นะฮะแต่เรื่องความฮาและความสามารถของเขาก็ไม่เป็นสองรองใคร เนื่องจากดูอย่างเหตุการณ์สำคัญอย่างตอนที่สู้กับเพโลนาสิฮะ ถ้าไม่มีเขาจะต่อกรกับเพโลนายังไง หรือแม้แต่ตอนของชูก้านะถ้าไม่มีเขาใครจะยิงได้ไกลขนาดนั้นนะ ซึ่งอุซปนี้ได้เป็นตัวแปรสำคัญในเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายอย่างนะ แต่ว่าถูกกลบด้วยความฮาของเขาซะมากกว่าก็เลย อาจจะเห็นว่าหลัง2ปี time skip ก็ไม่เห็นเก่งขึ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าลองย้อนไปดีๆนะ เหตุการณ์สำคัญหลาย ๆ อย่างก็เกิดขึ้นจากเขาทั้งนั้น เอาละวันพีชโปรไฟล์ในตอนนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เรา ส่วนใครที่มีความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคฮะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ